สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะมาสอนแล่ปลาฉบับมืออาชีพกัน สิ่งที่ต้องเตรียมเลยคือมีดยานากิบะแหนบดึงก้าง และก็ปลาแซลมอนนอร์เวย์สุดพรีเมียมครับ เอาล่ะก่อนอื่นมาเริ่มลับมีดกันก่อนเลย เพราะจะแล่แซลมอนเนี่ยมีดต้องคมจริงๆนะ ลับมีดเสร็จเราก็จะเริ่มตัดส่วนหัวกันก่อนเลยนี่ตัดออกมา จากนั้นก็ทำการผ่าครึ่งปลาเลยครับ พอผ่าเสร็จเราก็จะคัดส่วนที่มีก้างและครีบปลาออกก่อนเลย ส่วนที่มีก้างกับครีบเยอะสุดคือส่วนบนและส่วนล่างครับตรงนี้เลย ตรงนี้ก็เอาออกเป็นแนวยาวแบบนี้ได้เลย และก็ทำส่วนข้างล่างเหมือนกันครับสำคัญอย่าลืมส่วนท้องด้วยนะ
ที่สำคัญ
เพราะตรงนี้ก็มีก้างเหมือนกัน ตรงท้องนี่ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ
กัน
จะได้ไม่เฉือนเนื้อปลาที่สวยออกไปเยอะ
ครับ
พอเอาออกแล้วเราก็เริ่มดึงก้างกันได้เลย
พอ
ให้ดึงตั้งแต่ส่วนหัวยาวลงมากลางลำตัวได้เลย พอดึงก้างเสร็จแล้วเราก็จะตัดแบ่งออกเป็น
พอ
3 ส่วนแบบนี้
และขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มนำหนังพร้อมกับเนื้อบราวน์ออกได้เลย
นี่เห็นไหมได้ทั้งหนังทั้งเนื้อติดบราวน์เลย
จากนั้นให้เพื่อนๆเริ่มเก็บงานกันได้เลย
โดยการตัดแต่งเนื้อปลาให้สวยงาม
และนำเนื้อที่ติดบราวน์ออกให้หมดเกลี้ยงเลย
เพราะว่าที่ไทยเนี่ยไม่นิยมกินส่วนนี้กัน
เนื่องจากมีรสชาติและกลิ่นที่เข้มข้นมาก
พอเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อแซลมอนสวยๆเลย จะเอาไว้ทำซาชิมิหรือเมนูอื่นๆ ก็อร่อยได้หมดเลยลองทำตามแล้วเป็นยังไงลองเม้นบอกกันหน่อยนะนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใคร วัน